สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ กับ tarulamok นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Seven Knights กันนะ วันนี้ จะมาในคลิปของการอัปเดตประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นะมาเลยดีกว่า เริ่มกันเลยดีกว่ามานะครับ กิจกรรมแรกที่มาเนี่ยก็คือเปิด สิบ ใบนะ กิจกรรม เปิด สิบ ใบได้ไป่หลงหรือหลิงหลิงนะมามาดูกันนะครับ เปิด สิบ ใบก็คือการที่เราไปที่ร้านค้า
We have almost everything you're looking for.
และเปิด สิบ ใบการ์ดแพ็คนี้เท่านั้นนะ สองร้อยห้าสิบ gem ใช่ไหม gem
Oh my, you need some new items.
ไม่ใช่ gem สิสองร้อยห้าสิบ ruby นะ ก็คือ
Oh my,
พอเปิดมาเสร็จ ปุ๊บถ้าเราได้
you need some new.
ถ้าเราได้ไป่หลงหรือหลิงหลิงนะ ไป่หลงก็คือมังกรขาวนี่เอง ไป่หลง
Come and get some.
หรือหลิงหลิง
No mercy to the
กี่ดาวก็ได้นะ สี่ ห้า หก นะครับ เราก็จะได้ใบเรียกธาตุสี่ดาวนะ ใบเรียกก็คือสุ่มสี่ดาวนั่นเอง หลังจบกิจกรรม ในแพทหน้านะครับ เอ็ม เอ หน้า กิจกรรมที่สองนะครับผมก็คือ เปิดได้สิงเต๋า นะ สิงเต๋าหรืออู้สงนะ สิงเต๋า
The world is spinning.
อูสง
I prefer my fist.
นะ เปิดสิบใบเหมือนกันนะครับ จากแพ็คนี้เท่านั้นนะ เท่านั้นเลย ขอเตือนนะครับ
Oh my,
ต้องจากแพ็คนี้ เท่านั้นเราถึงจะได้ใบเรียกสี่ธาตุ
you need some new items.
ใบเรียกธาตุสี่ดาวสิแหมนะ ใบเรียกธาตุสี่ดาวนะครับ ทีนี้ ก่อนเข้าเกมเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจหมิงหมิงนะ แพ็กเกจหมิงหมิง ไม่ได้เปิดให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงดี ปิดให้ดูได้ไหม ปิดให้ดูแป๊บหนึ่งดีเปล่า ยังไงดีวะ เป็นดูแป๊บหนึ่งปึ๊บ อ่ะ ปิดก่อน ออกให้ดูก่อนปึ๊บ เข้าไปดู เข้าให้ใหม่ แพ็กเกจหมิงหมิง อ่ะ กิจกรรม กิจกรรมโหด อืม เข้าให้ดูก่อน ไม่ ความจริงน่าจะเริ่มด้วยแพ็กเกจหมิงหมิงนะ นะ ปิดปั๊บปั๊บ เข้าเกม นี่ แพ็กเกจหมิงหมิง นะ แพ็กเกจหมิงหมิงประจำแพทนี้นะครับ ถ้าใครซื้อครบสามแพ็คนะ เป็นเท่าไหร่เนี่ย สี่พัน ได้ประมาณ สี่พัน นะ สี่พัน นะครับ จะได้ไป่หลงสี่ดาวนะ ได้ไป่หลงสี่ดาว ไป่หลงตัวนี้สำหรับคนที่ลืม นี่ไป่หลงได้สี่ดาวเลย ใบนี้เลย ถอดเสื้อมาเลย
Come and get some.
นะ เสร็จแล้วมีตัวใหม่อัปเดตสองตัวนะครับ คือเดซี่ และยูรินะ กิจกรรมของสองตัวนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวมาดู อ่า พูดถึงกิจกรรมก่อนละกัน ปั้นยูริหรือเดซี่เป็นหกดาวได้ทุกทางนะครับ นะ นับหกดาวนะ นับหกดาว คือขึ้นหกดาว ถ้าเรามีหกดาวอยู่แล้วไม่ได้ ปั้นห้าไปหก นับปั้นสี่ไปหก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถือว่าได้นะ เดซี่นะครับ ได้ตัวนี้ จะเปิด จะผสม จะใช้ธาตุอัปเกรด หรือยังไงก็ตามให้ได้ยูริ นี่ยู ริ
Do you want some foxiness?
ใบใหม่เท่านั้นนะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นี้นะครับ
You think you can take me?
จะได้อาวุธเวทหกดาวนะ หลังจบกิจกรรมนะครับ เสร็จแล้วพอได้ตัวไหนก็ตาม หนึ่งหรือสองตัวนี้นะ ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ มาซื้อ costume นะ ยูริก็มี costume
Do you want some foxiness?
นี่มี costume อยู่สองชุด
Do you want some fox?
ชุดนี้หรือชุดนี้
Do you want some?
หรือเราจะถ้าใครเล่นเดซี่นะ ใครเล่นเดซี่ ใครเล่นเดซี่ก็ต้องมาซื้อชุดนี้ พอซื้อเสร็จปุ๊บ เราจะได้
You think you can take me?
จูเวลนะ สี่ถึงหก ดาวนะ ในร้าน ในร้าน อุ้ย หลุดเลย หลุด เอาใหม่ ในร้านยังมีอยู่ไหมน่าจะไม่มีแล้วนะ
Oh my, you need some new items.
อื่นๆ รู้สึกจะหมดแล้ว เป็นจูเวลใน สี่ถึงหก ดาวแบบสุ่มนะครับ อ่า เสร็จแล้วถ้าเกิดกิจกรรมต่อไปนะ โห กิจกรรมเยอะมากเลยแพทนี้ ไป่หลง ถ้านับ นับจากกิจกรรมแรกใช่ไหม แต่ว่ากิจกรรมแรกจะพอเปิด กิจกรรมนี้สำหรับคนที่ปั้นไป่หลง หรืออู่สงเนี่ย อู่สง
I prefer my fist.
ไป่หลง จะทำยังไงก็ได้ให้ได้สองตัวเนี้ย ตัวใดตัวหนึ่งแบบหกดาวนะ แล้วปั้นให้มันได้เลเวลสามสิบนะ ก็คือได้ห้ารูบี้นั่นแหละนะ ปลดล็อกห้ารูบี้แบบหกดาว ปุ๊บ เราจะได้อาวุธกายภาพหกดาวนะ หลังจบกิจกรรมนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ถ้าเราได้ชิงเต่าหรือหลิงหลิงนะ แล้วปั้นให้มันเป็นหกดาว แล้วอัพเลเวลให้ถึงสามสิบเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้
No mercy.
อาวุธหกดาวนะ หลังจบกิจกรรมนะครับ อ่ะ ทีนี้ มาที่ไปจนภัย ถ้าเราผ่านด่านนี้เนี่ย เก้าสิบ ไปไหน เก้าสิบ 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 อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ อ่า เก้าสิบ ยังไม่ผ่านเลย เนี่ย ผมเหลือผ่านแมป แมปเดียว ถ้าผ่าน เก้าสิบ ปุ๊บ นะ ได้ใบเรียกอัศวินสี่ดาวนะครับ ภายในกิจกรรมอาทิตย์นี้นะ ทีนี้ กิจกรรมสุดท้ายนี้ยากสุด เราต้องผ่าน เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบ นี่ ตั้งแต่แพทที่แล้วเลย เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบ แบบ สาม ดาวทุกแมปนะ เราจะได้อาวุธเรียกอาวุธ หก ดาว และป้องกัน หก ดาวถึง สอง อันเลยนะครับ ผมเป็นยังไงบ้างสำหรับแพทนี้นะ ทีนี้แถมท้าย แถมท้าย แถมท้ายด้วยการดูปรับ skill ของ ยูริและเดซี่ละกันยูรินะ ครับ
Do you want some foxiness?
สิ่งที่ปรับขึ้นมาก็คือเพิ่มผลต่อเนื่องของ skill พิเศษนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะลดแค่ป้องกันของศัตรูทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยูริจะได้เพิ่ม การฟื้นคืนชีพด้วย เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง ต่อการต่อสู้ หนึ่งครั้งนะครับ นะก็ทำให้น่าใช้ยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าเป็นตัวแทนสำหรับทีมเอทเลย ใครชอบเอทแต่ไม่มีเอทก็ปั้นยูริไปก่อนนะครับ ใช้แทนได้ แทบว่าจะได้ได้เลยอะนะ เพราะว่า ลบ buff skill ลูกแก้วโมนาคีเนี่ยลด buff วันจันทร์ที่เราลงปราสาทของลูดี้ได้เลยนะครับ เจ็ดสิบวิเนี่ยมัน cooldown พอกับลูดี้พอดี ส่วนเพลงดูดวิญญาณเนี่ยก็ นะ โจมตีห้าเป้าหมาย เอ๊ะ ทำไมเพลงดูดวิญญาณเปลี่ยนเป็น ห้าตึงตัวแล้ววะ อ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้เพลงดูดวิญญาณนะลบ buff ศัตรูหนึ่งตัว ส่วนลูกแก้วโมนาคีเนี่ยก็คือโจมตีห้าเป้าหมาย แปดสิบ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ ทำให้ใบนะ แต่ว่า ใบไม่เท่าเดโลนะเดโลนใบเยอะกว่า นะครับ วิธีได้รับก็คือฟาร์ม สามสิบห้าถึงสามสิบ นะ อ่า ส่วนเดซี่นะ เดซี่ก็ปรับ passive
You think you can take me?
ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็น buff ต้านทานความเสียหาย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขา revamp เลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว แอบแอบส่องแป๊บหนึ่ง แอบส่องโพยก่อน อ่าฮีโร่ tier หก ปึ๊บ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 อืม ดู ใครอะเดซี่ ก่อนหน้าปรับ skill เนี่ย skill ของเดซี่เนี่ยลด damage จาก ห้า เป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นขั้นก่อนของ อ่าโซอีนะ ตอนนี้ revamp เลย revamp passive เลยทำให้เพิ่มพลังเวทให้โจมตีอัศวินทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และด้านได้รับ buff ต้านทานความเสียหาย สอง turn นะ ก็เป็นทีมอมตะนั่นเองนะ กลายอัปเกรดขั้นกลายเป็นทีมอมตะทันทีเลย damage ก็ ก็ถือว่าโอเคไหม ถ้านับ พันห้า พัน ห้าใช่
Time to end.
นี่เท่าเลย เนี่ย เท่าเลเลย
Time to.
เท่าเฮใส่เป็นเป็นเลสายเวทเลย แล้ว ก็
You think you can take me?
buff ตัวหงอคงได้นะ แต่ว่าอย่าลืมว่าหงอคงเนี่ย
Rookies are no match for me.
มีเพิ่มพลังโจมตีไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเอาของ เดซี่มาเนี่ยจะเกินเกินนิด นึงแต่ว่าเหมาะกับทีมเวทนะ
You think you can take me?
ถ้าใครเล่นทีมเวททั้งทีมก็อาจจะน่าจะโอเคนะครับ นะครับ ก็อย่างไร อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วย ถ้าเกิดใครจะให้ อ่ารีวิวเดซี่และยูริโดยละเอียดก็
Forget to collect them before they Expire. Don't forget to collect them before they expire.
ก็ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมว่าอยากให้รีวิวตัวไหนต่อไปนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้นะครับ ก็ที่คิดไว้ก็คงจะเป็นตัวใหม่ก่อนนะครับผม เนี่ยตั้งหลายตัวเลยไม่ได้รีวิวตัวใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนะครับ อยากให้รีวิวตัวไหนก่อนก็แจ้งกันมาได้ วันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ